สวัสดีครับ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที เช้าตรู่ของวันพฤหัสนะครับ ที่เมื่อคืนนี้ตีสองมีการประกาศนโยบายนะครับ เกี่ยวกับดอกเบี้ยของ เอฟ โอ เอ็ม ซี มีผลทำให้ทองคำมีความผันผวนนะครับ แล้วก็มีการยกตัวขึ้นไปในช่วงดึกของเมื่อคืนนะครับ สำหรับท่านใดที่ ตื่นมาเพื่อดูข่าวสารก็ สามารถที่จะ เช็คจากตารางข่าวนะครับ แล้วก็เข้าเทรดตามตามจังหวะของของข่าวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้ เมื่อวานครับ ตามที่เราได้วิเคราะห์สถานการณ์ของทองคำไว้นะครับ ในราคา สองเจ็ดห้าศูนย์ สองเจ็ดสี่แปด สองเจ็ดสี่ ห้า นะครับ ก็จะเป็นโซนที่มีการลงมาทดสอบ test ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ถึง สี่ ครั้งด้วยกัน แล้วก็มีการ ทิ้งไส้ไว้ในกลุ่มนี้ชุดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่ผ่าน แต่ไม่ผ่านราคาชุดนี้นะครับ แล้วก็มีการยกตัวขึ้นไป นะครับ ทองคำยัง sideway อยู่ในกรอบใหญ่นะครับ sideway อยู่ในกรอบใหญ่ แต่มีการทดสอบที่ราคา สาม ราคาที่เราแจ้งไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นโซนที่ น่าจับตามองนะครับ โซนนี้อีกหนึ่งโซนที่ ที่ทิ้ง ราคาไว้ให้เราได้ remark ไว้นะครับ โอเค ในโซน สองเจ็ดสี่ห้า ในโซนนี้แล้วกันนะครับ ในโซนนี้ที่เราเก็บไว้ เก็บไว้หนึ่งราคานะครับ ก็คือประมาณ สองเจ็ดสี่แปด แล้วก็ สองเจ็ดสี่ห้า ก็ทำให้เกิดแนวรับอีกหนึ่งแนว ที่ราคามาเทสแล้วไม่สามารถผ่านได้ในช่วงนี้ ถ้าหลุดลงไปนะครับ ก็มีโอกาสเข้าเข้าโซนหน้าเซลล์นะครับ หลุด สองเจ็ดสี่หก ลงไปก็จะไป สองเจ็ดสามสาม สามหนึ่ง ตามที่เราได้ตีกรอบไว้ในโซนรับโซนล่างนะครับ แต่ถ้ายกตัวขึ้นไปนะครับ ก็ไปเทสที่ราคา สองเจ็ด หกแปด เป็นโซนแนวนี้ก่อนนะครับ เป็นกรอบเอ่อแนวต้านสำคัญอีกชุดหนึ่ง นะครับ ราคาในวันนี้ครับยังคงอยู่เหนือเส้นไพวอตนะครับ เส้นค่าเฉลี่ย ของ Time Frame นะครับในแต่ละวันที่มีการ generate ขึ้นมานะครับแล้วก็ยัง sideway อยู่ในกรอบระหว่าง resistance หนึ่ง กับ support หนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ในโซนโซนค่อนข้างที่จะขึ้นไปทางทางข้างบนนะครับก็ หน้า buy ในเช้านี้ ก็ยังมีภาษี ในส่วนของเอ่อการ การ เคลื่อนที่ของราคายังอยู่ในโซนบนนะครับ UnicornPanel บอกว่า Fibo Day นะครับยังอยู่ในโซนขา buy นะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ซึ่ง ซึ่งอยู่เหนือ ราคา ฟิโบนัชชีไอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ซี เอส เอ็ม แล้วก็ Parabolic เอส เอ นะครับยังแจ้งเรื่องของ เอ็กซ์ เอ ยู ยังคงแข็งค่านะครับ ก็ดูที่ราคากลางไว้นะครับ สองเจ็ดห้าหก ถ้ามีการย่อลงมานะครับ ก็อาจจะ รอจังหวะย่อลงต่ำกว่าไพวอตแล้วย่อรอยกตัวนะครับแล้วก็อาจจะลงมาเทสที่ สองเจ็ด สี่แปด สองเจ็ดสี่หก ได้ เป็นโซนแรกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาไม่ลงมาเลย ลงมาไม่ต่ำกว่า สองเจ็ดห้าหก ก็มีโอกาสยกตัวขึ้นนะครับเพื่อไปทดสอบที่ สองเจ็ดหกแปด ในโซนนี้นะครับ ก็ยังประเมินสถานการณ์นะครับทองคำยังเป็นไซด์เวย์ในกรอบใหญ่นะครับอยู่ในโซนโซนนี้นะครับที่ให้กันไว้อยู่ เช้านี้ครับเรามาดูเรื่องของ ข่าวสารกันบ้างนะครับว่าข่าวสารที่จะมีผลกระทบกับทองคำในวันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้ข่าวที่ประกาศออกไปแล้วนะครับก็คือนิวซีแลนด์ในเช้านี้นะ นิวซีแลนด์ในเช้านี้ส่งผลบวกนะครับทำให้นิวซีแลนด์นะครับก็ไม่ยังไม่ไม่ไม่แข็งค่าเต็มที่วันนี้ออสเตรเลียนะครับยกตัวแข็งค่าชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ถ้ายังนะครับแข็งค่าอยู่จะส่งผลทำให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่าการยกตัวของทองคำในฝั่ง buy ก็จะได้เปรียบ อันนี้คือเอ่อ currency ที่เกี่ยวพันกันนะครับก็คือในฝั่งของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นนะครับก็จะมีการประกาศ ของธนาคารกลาง ยุโรป เกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของสถาบันการเงินนะฮะในไตรมาสของวันของเดือนมกราคมนะครับเป็นเป็นสามดาวตอนสองทุ่มสิบห้านะครับ มีการคาดการณ์ดอกเบี้ยนะครับจากตัวเลขครั้งก่อน สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีการลดลงนะครับตัวเลขคาดการณ์ลดลงคิดว่าจะลดลง สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยของยูโรโซน มีการ ครั้งที่แล้วนะครับ ตัวเลขคาดการณ์ ตัวเลขคาดการณ์นะครับ สามจุดศูนย์ จากตัวเลขครั้งก่อน สามจุดสองห้า มีการลดลงนะ มีการประกาศลดลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมวันที่ สิบสอง วันนี้นะครับ แนวโน้มที่มีการคาดการณ์ไว้ตัวเลขลดลงเช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่านะครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ กลางปีที่แล้ว จากตัวเลขนะครับ ดอกเบี้ย สี่จุดศูนย์ ลดลงมา สามจุดเจ็ด ลดลงมา สามจุดห้า สามจุดสองห้า สามจุดศูนย์ สองจุดเจ็ดห้า ทุกๆครั้งที่มีการประกาศ เราลองไปดูกันนะครับว่า สกุลเงินของ อี ยู ในวันที่ สิบสอง สิบสอง ธันวาคมจะเป็นยังไง เราก็เปิดสกุลเงิน อี ยู ขึ้นมาครับ ประเมินผล เอ่อ ขอใช้กราฟ เปล่านะครับ สิบสอง ธันวาคม วันนี้นะ ตอนประกาศก็ อยู่โซนนี้นะครับ มีความผันผวนขึ้นและลง แล้วก็ไซด์เวย์อยู่ในกรอบใหญ่ เอฟเฟกต์ อีกทีหนึ่งวันที่ สิบแปด ที่กราฟเนี่ยมีการกดตัวลงไป ส่วน เราไปดูเดือนตุลาคมกันนะครับ ตุลาคมวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมวันที่ สิบเจ็ด เป็นไง สิบเจ็ด ตุลาคม นี่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพอเราประกาศ พอ พอมีการประกาศ ตัวเลขการลดอัตราดอกเบี้ย ทำให้ อี ยู อาร์ อ่อนค่า แล้วก็ กดตัวลงนะครับ สิบเจ็ด ตุลาคม ลองดูอีกสักวันหนึ่งครับ วันที่ สิบสอง กันยายนครับ สิบสอง กันยายน ประกาศตัวเลขดอกเบี้ยลดลงด้วยนะครับ สิบสอง กันยายน ช่วงประกาศมีการยกตัวขึ้น ก็ ไม่มีความชัดเจนนะครับว่า ว่าเขาจะลงไหม มันยังย้อนแย้งกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ประกาศแล้วก็มีความผันผวน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ในขณะที่มีการประกาศ ก็อาจมีความผันผวน เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ มีการกดตัวลง เนื่องจากตอนประกาศนะครับ เราต้องดูสถานการณ์ของ ยู เอส ดอลลาร์ด้วย ว่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเขามีความแข็งค่าหรืออ่อนค่ายังไงบ้าง ไม่เหมือนทองคำเวลาที่มีประกาศเนี่ย เขาจะไปอ้างอิงกับ ยู เอส ดอลลาร์โดยตรงนะครับ แล้วก็ โฟกัสไปที่ ทองคำ ที่มีผลกระทบนะ อันนี้ก็คือ ในโซนของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี สมมติว่าเราจะไปเช็คกับ คู่อื่น ซึ่ง อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยเขาก็จะมีหลายคู่สกุลเงินนะครับ ที่เขาจะเทรด นะ ท่านใดที่ ที่เทรด สมมติว่าเทรด เอ่อ อี เจ ก็ลองไปเช็คตามวันเวลาที่มีการประกาศดูครับว่า ระหว่างที่มีการประกาศ นะครับ ก็จะทำให้สกุลเงินที่เราเทรดอยู่นั้นนะมีความผันผวนแค่ไหนไปในทิศทางไหนกับตัวเลขที่มีการประกาศค่าที่ลดลงนะครับ ก็ไปรีเช็คย้อนหลัง ประเมินสถานการณ์คร่าวๆนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว เวลาประกาศข่าวก็ต้องมาอ้างอิงจากตัวเลขค่าจริง ที่มีการประกาศณเวลานั้น แล้วก็ ตลาด ขานรับหรือนักลงทุนจากทั่วโลกเนี่ยขานรับกับตัวเลขการประกาศแบบไหนในกลุ่มของยูโรโซนนะครับ อันนี้ก็คือช่วงที่มีการประกาศตอนประมาณ สองทุ่มสิบห้า นาที นะฮะ ใครที่เทรดในแต่ละคู่ลองไปประเมินสถานการณ์ดูนะครับ ว่าแนวโน้มหรือทิศทางจะไปในทิศทางไหน นะ สองทุ่ม สิบห้าก็เนี่ยครับมีการประกาศอัตราดอกเบี้ย ซึ่งมันจะมีสองตัวเลขที่ที่เอามาอ้างอิงกัน นะครับ ช่วงค่ำๆ เวลาที่มีการประกาศหลายๆตัวเลขนะครับ เราก็ต้อง ต้องเช็คนะนะครับ ต้องเช็ค นักเทรดสาย fundamental เขาก็จะมา recheck จาก ค่าตัวเลขพวกนี้ครับนะครับ การประกาศ จี ดี พี อัตราการว่างงานนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ ว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ย ตัวเลขไหนที่มีเอฟเฟกต์ กับนักลงทุนนะครับ แล้วก็ทำให้นักลงทุนเกิดความเชื่อมั่นมากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็คือก็ต้องมาประเมินสถานการณ์โดยรวม แต่ในช่วงที่มีการประกาศในช่วงนั้นนะครับ ในเทรดเดอร์สายเทคนิคอล อย่างเราๆทุกๆท่านนะครับ เราก็มาดูความผันผวนในช่องของ ซี เอส เอ็ม ตรงนี้ได้เลย ใน UnicornPanel ก็จะมีในช่องของ UnicornPanel นะครับ ด้านนี้ในช่องของ Currency String Meter เขาก็จะมีความผันผวนที่ชัดเจน แล้วก็มีการ ขึ้นลงของ Currency ทั้ง แปด สกุลเงินรวมถึงทองคำด้วยนะครับ ที่มีความเกี่ยวเนื่อง เราก็ใช้ความเกี่ยวเนื่องตรงนี้ครับ มาประเมินสถานการณ์ได้นะครับ ถ้ายังไม่ชัดเจน ถ้ายังไม่แน่ใจในช่วงของการประกาศ เราก็รอให้ตัวเลขเขาประกาศไปสัก สิบห้า นาที สามสิบ นาที รอตลาดเซ็ตตัว รอความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลกที่เขาขานรับกับตัวเลขในการประกาศ แล้วเราค่อยมาเทรดก็ได้นะครับ ยังไม่สายนะนะครับ เพราะว่าเราไม่ควรเบสกับ สถานการณ์ที่มีความผันผวนนะฮะ ก็ประเมินภาพกรอบใหญ่ แล้วก็วางแผนตามที่เราได้ประเมินกันไว้ก่อน ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เช้านี้ครับ เราจะเห็นได้ว่าออสเตรเลียมีการแข็งค่าขึ้นจากตัวเลขการประกาศนะ จากตัวเลขการประกาศอของ นิวซีแลนด์ก็ส่งผลให้ กระทบกับออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะครับ เจ พี วาย นะครับ ก็มีการแข็งค่าขึ้นนะครับ ถ้าเราไปดูในกลุ่มของ Japan นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อวานอ่อนค่านะครับ เมื่อวานมีการอ่อนค่าทำให้มีการยกตัวของกราฟขึ้นไปปึ๊บเนี่ยมีการ sideway อยู่ในกรอบใหญ่ แล้วก็วันนี้ครับ Japan ก็แข็งค่าขึ้นมานะครับ กราฟส่วนใหญ่ก็จะไปในทิศทางขาลง เห็นไหมนะครับ กราฟของวันนี้ก็จะกดตัวลง กราฟวันนี้ก็จะกดตัวลงนะครับ กราฟวันนี้ก็จะกดตัวลงในโซนของ Japan แต่ดูโซนส่วนใหญ่เห็นไหมครับ กรอบส่วนใหญ่ของเขาก็จะเป็นกรอบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ sideway down นะครับ อี เจ ก็ชัดเจนนะครับว่าลงนะครับไปในทิศทางขาลง อันนี้ก็เป็นกรอบ E ของ ยู เจ นะครับ ก็ sideway ในกรอบใหญ่ วันนี้ลดตัวลงมา เป็นภาพรวมของ เจ พี วาย นะครับ ที่มีการแข็งค่าในเช้านี้ ก็ต้องดูเทรนใหญ่ด้วยนะครับนะฮะ เจ พี วาย จี บี พี และ อี ยู อาร์ ในเช้านี้นะครับ ก็มีการขยับตัวแข็งค่าขึ้นมา ในกลุ่มของ จี บี พี นะฮะ ก็ยังคงแข็งค่าอยู่นะ ยังคงแข็งค่าอยู่ ยกเว้น G จี เจ เห็นไหมครับ จี เจ เพราะว่า เจ พี วาย เนี่ยเขาแข็งค่า ในขณะที่ เจ พี วาย กับ เอ่อ จี บี พี นะครับ ปอนด์เนี่ยแข็งค่าอยู่ด้วยกันนะครับ โซนนี้ก็เลยเป็นกลุ่มที่ไม่เข้าพวก ของ จี บี พี แต่ภาพรวมของปอนด์นะครับยังคงแข็งค่า อี ยู อาร์ นะครับเข้าโหมด sideway sideway เป็นสีเหลืองซะส่วนใหญ่ ออสเตรเลียนะครับเมื่อวาน มีการ อ่อนค่านะครับ มีการอ่อนค่าเป็นสีเหลือง สีแดงเนาะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เข้าโซนสีเหลือง นะครับ เป็นโซนสีเหลืองเข้ากรอบ sideway ยู เอส ดี ก็เช้านี้ก็ยัง sideway อยู่ นะครับ เป็นสีเหลือง ยกเว้น ยู เจ นะครับ ที่ เจ พี วาย เนี่ยกดตัว กราฟลงไปเพราะว่าแข็งค่ามากกว่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เจ พี วาย ก็วิเคราะห์สถานการณ์โดยรวม รวมถึงเราต้องนะครับเช็คเวลาที่เราจะเทรดด้วยว่าตลาดที่ มี volume การซื้อขายณปัจจุบันนี้มีการซื้อขายอยู่ในตลาดไหนนะครับ เรายังอยู่ในตลาดเช้า ถ้าเทรดคู่เงินนะครับ เรา confirm ช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการเช็คตารางการประกาศตัวเลขดัชนีต่างๆของทางเว็บไซต์ที่มีการ แจ้งเวลาให้เราทราบนะครับ ถ้าเรายังไม่ทราบข่าวก็รอให้มีการตัวเลขประกาศตัวเลขออกมาก่อน แล้วก็พร้อมกับการขานรับของนักลงทุนนะครับ กับตัวเลขของ currency ในช่วงนั้นว่ามีความผันผวนมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ยังสรุปครับสถานการณ์การเลือกตั้งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่มีการขึ้น รับตำแหน่งนะครับประธานาธิบดี ก็ยังส่งผลนะครับทำให้ ในช่วงนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะ มีความผันผวนนะครับ ขึ้นลงนะครับเป็นไซด์เวย์กรอบใหญ่ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับว่าจะแข็งค่าแบบขึ้นทรงทรงเทรดแบบยาวๆขึ้น ยาวๆหรือลงยาวๆนะครับเพราะว่า ตอนนี้ เหมือนกับ ต้องรอดูว่า นโยบายการดำเนินการของทางสหรัฐอเมริกานะครับจะมีความชัดเจน เรื่องใดๆบ้างของนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา นะครับ ก็ระมัดระวังในการเทรดนะครับช่วงนี้มีโอกาสขึ้นและลงได้นะครับก็เป็น ปลายสัปดาห์เป็นปลายเดือนแล้วด้วยนะครับสามสิบมกราคม สามสิบและสามสิบเอ็ดมกราคมของสัปดาห์นี้นะครับระมัดระวังกันด้วยด้วยนะครับเป็นปลายเดือนและปลายสัปดาห์ นะครับกราฟมีโอกาสที่จะ Peak ก็คือ peak ก็คือมีโอกาสที่อยู่ดีๆปุ๊บ break out ลงมา ต่ำกว่า สามสิบสาม สามสิบเอ็ด ที่เป็นโซนรับล่างสุด นะครับ ที่เราได้ได้ได้ตีโซนไว้ หรือมีโอกาสที่ทะลุขึ้นไป เอ่อเหนือ หกสิบแปด ขึ้นไปตรงเนี้ย ถ้า หกสิบแปด ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยขึ้นไป test เอ่อ เจ็ดหก เก้าศูนย์ ได้เลยนะ สำหรับโซนขาขึ้นนะครับ ระมัดระวังครับบริหารพอร์ตของทุกๆท่านนะครับ ให้พร้อม ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ยังไงวันนี้ก็ฝากทุกๆท่านไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ